1 เดือนสิงหาคมนั้นผู้ชมเนาะ มาดูบรรยากาศที่วัดกันก่อนนะครับเงียบสงบมากๆเลยนะท่านผู้ชม สวยไหมผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ทางแอดมินก็จะถ่ายทำให้ท่านผู้ชม ได้เห็นความสวยงามในวัดก่อนนะท่านผู้ชมเนาะนี่คือรูปหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันกับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ หากใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางแอดมินด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ให้ทางแอดมินด้วยนะครับท่านผู้ชม สวยไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปขอตัวเลขด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนทองก็อยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปขอตัวเลขกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะ กราบขอบคุณนะครับท่านผู้ชมเนาะ ที่ติดตามแอดมิน มานะท่านผู้ชมเนาะ กราบขอบคุณมากๆเลยนะท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจให้แอดมิน เดี๋ยวเรามาขอตัวเลขด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะประจำวันที่1 สิงหาคมนะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทอง ลูกมาขอโชคขอลาภ ในวันที่1นะ เจ้าแม่ตะเคียนทอง คอยลูกมองเห็น3ตัวตรงๆนะแม่นะ ไม่ได้มาหาแม่นานละ ขอให้มองเห็น3ตัวตรงๆนะแม่นะแล้วก็ขอให้แฟนช่อง ของลูกทุกๆคนถูกหวยนะแม่นะ เดี๋ยวไปส่องตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนทองท่านจะให้ตัวเลขตัวไหน คลิปนี้เป็นคลิป ขอ3ตัวตรงนะผู้ชมเนาะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าจะเห็นเลขตัวไหนนะผู้ชม เดี๋ยวรอสักครู่นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวรอตัวเลขขึ้นก่อนนะท่านผู้ชม ส่องไปด้วยกันก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะ ถ้าใครเห็นเลขตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปให้ แอดมินมองเห็นได้อ่านได้ ชื่นชมด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เข้ามาคุยกันนะครับหรือแอด LINE ID ตามที่ แอดมินจะทิ้ง LINE ID ไว้นะท่านผู้ชมก็แอดมาคุยกันได้นะครับท่านผู้ชม แอดมินก็เป็นคนใจดีนะท่านผู้ชมเนาะ เป็นคนง่ายๆนะครับเป็นคนติดดินเนาะ คุยกันได้ทุกเรื่องนะท่านผู้ชม เรื่องไหนก็คุยกันได้หมด ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบก็คุยได้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวดูนะท่านผู้ชมว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขก็ปรากฏขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแอดมินจะดูอีกทีว่าตัวเลขจะเป็นตัวไหน สาธุเจ้าแม่ตะเคียนทองชัดๆนะเจ้าแม่ตะเคียนทอง3ตัวตรงๆนะครับ เมื่อกี้เห็น5แล้วหายไปไหนเนาะ แต่แอดมินจะเอาแป้งลูบอีกรอบหนึ่งนะผู้ชมเนาะ เพราะตัวเลข ยังไม่เห็นตัวเลขนะท่านผู้ชม มือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์นะท่านผู้ชม มือหนึ่งก็ถือแป้งสะกดแป้งท่านผู้ชม เดี๋ยวไปขอตัวเลขด้วยกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ดูซิว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนขึ้นนะท่านผู้ชม เราขอ3ตัวตรงๆนะท่านผู้ชมนะประจำวันที่1สิงหาคมนะท่านผู้ชม ตัวเลขยังไม่ขึ้นท่านผู้ชมเนาะ มีใครเห็นตัวเลขตัวไหนมั้งครับท่านผู้ชม ตัวเลข เห็น25นะท่านผู้ชมเนาะนี่เลข2นะท่านผู้ชม อันนี้เลข5นะครับท่านผู้ชม258นะท่านผู้ชมเนาะ258นะท่านผู้ชมที่มองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลข3ตัวที่มองเห็นก็เป็น258นะท่านผู้ชมเนาะ มีใครมองเห็นเหมือนแอดมินหรือเปล่าท่านผู้ชม หากตัวเลขที่ในการถ่ายทำมองไม่เห็นนะผู้ชมเนาะทางแอดมินก็จะเขียนให้นะครับ ว่าบางตัวเลขแอดมินจะไม่พูดนะท่านผู้ชม เพราะเวลาการถ่ายทำบางทีเราก็อาจจะไม่มองไม่เห็นตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ แต่เราก็จะเห็นอีกทีก็คือตอนไปตัดต่อวิดีโอนะผู้ชม ตัวเลขที่มองเห็นตอนนี้นะผู้ชมเนาะ ก็จะเป็นเลข258นะผู้ชมเนาะ 258นะท่านผู้ชม ถ้ามองไม่ผิดนะท่านผู้ชมเนาะ น่าจะเป็น258แหละท่านผู้ชมที่แอดมินมองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขก็ได้มาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะก็เป็น258เนาะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมเก็บไปพิจารณานะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ต้นยาวเหมือนกันนะท่านผู้ชม ตัวเลขก็ได้มาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นตัวเลข258ท่านผู้ชมเนาะ แต่ทางแอดมินจะพาเดินดูก่อนเราจะกลับมาดูตัวเลขใหม่อีกรอบนึงนะท่านผู้ชม ไปดูความสวยงามของเจ้าแม่ตะเคียนทองกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูตัวเลขอีกรอบนึงนะครับท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นว่าวจุฬาตัวใหญ่เลยท่านผู้ชม แต่มันขาดนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือบริเวณวัดนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูตัวเลขอีกรอบนึงนะท่านผู้ชม เราถ่าย2คลิปนะท่านผู้ชมเนาะคลิปแรกก็จะเป็นขอ3ตัวตรงนะครับท่านผู้ชมเนาะ คลิปที่2เราก็จะมาขอ2ตัวล่างนะท่านผู้ชม แต่คลิปที่2 2ตัวล่างเราจะ ถ่ายทำให้ช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับท่านผู้ชมเนาะซึ่งเป็น ช่องอีกช่องหนึ่งของแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมเข้าไปติดตามนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งเป็น อีกช่องหนึ่งนะครับช่องน้องใหม่ของแอดมินนะท่านผู้ชม แล้วเราจะกลับมาดูตัวเลขกันอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าตัวเลขจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะท่านผู้ชม ตัวเลขก็เป็นตัวเดิมนะท่านผู้ชมเนาะ ก็คือ258นะท่านผู้ชมเนาะ258ก็อย่าลืมตัดตัวซื้อ25 52 58